ถ้าผมยืนอยู่ในตำแหน่งของเขา ผมจะรู้สึกอย่างไร และผมจะทำอย่างไรต่อไป หลังจากที่ผมคิดแบบนั้น ผมก็ไม่ได้มีเวลามากมายที่จะมารู้สึกรำคาญ เมื่อรู้ว่าเหตุผลคืออะไร ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่มีผลทำให้เราเกลียดมันขนาดนั้น แล้วคุณก็จะสามารถพัฒนาทักษะการเข้าสังคมของคนได้อีกด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Science Mind Soul นะคะ วันนี้เรายังอยู่กันกับหนังสือจุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์จากคุณเดลคาร์เนกีนะคะ เรามาถึงข้อที่ 8 ค่ะ เขาบอกว่ามันคือสูตรมหัศจรรย์ เขาบอกว่าพวกเราค่ะต้องจำเอาไว้ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีใครบางคนเกิดทำอะไรผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ คนเราเวลาทำผิดพลาดเนี่ยมันน้อยมากๆที่เราจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ถึงแม้ว่าใครบางคนจะไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองอะค่ะ แต่เราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปตัดสินคนเหล่านั้น เพราะว่าคุณเดลคาร์เนกีเขาบอกว่า ถ้าคุณต่อว่าพวกเขามันจะเป็นการกระทำที่โง่มาก คนฉลาดเขาจะไม่ทำแบบนั้น คุณจะต้องพยายามทำความเข้าใจพวกเขา คุณเดลคาร์เนกีนะคะเขาบอกว่าการที่แต่ละคนเลือกกระทำอะไรบางอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในแบบของตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าอะไรที่เป็นเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในการกระทำนั้น แน่นอนว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักคนคนนั้นมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าสิ่งที่เราควรทำแทนการต่อว่าคนอื่นก็คือ ให้เราคิดแทนผู้อื่น โดยลองจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเราต้องไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง แล้วเราจะทำยังไงต่อไป ถ้าเกิดว่าเราคิดได้แบบนี้เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการคาดเดา ไม่ต้องมาเสียเวลาในการบ่นหรือตัดสินคนอื่น เราจะรู้ถึงสาเหตุแล้วเราก็ไม่ต้องมาเสียใจกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณเดลคาร์เนกีเขาบอกว่า คุณยังจะได้พัฒนาทักษะการเข้าสังคมของตัวเองอีกด้วย เขาบอกว่าคุณกูดดี้นะคะ ได้เขียนในหนังสือของเขา หนังสือที่มีชื่อว่าทำอย่างไรให้คนกลายเป็นทองคำ เขาเขียนเอาไว้ว่าหยุดนิ่งสัก1นาที ลองเปรียบเทียบดูว่าคุณให้ความใส่ใจกับสิ่งหนึ่งและทัศนคติของคุณมากแค่ไหน แล้วคุณก็จะค้นพบว่าคนทุกคนก็เหมือนกัน แล้วคุณก็จะได้เป็นเหมือนกับลินคอล์นและโรสเวลล์ คุณจะค้นพบความจริงว่าถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องมีจิตใจที่มีเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เขาบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี้ยเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินทาง หรือไม่ก็ขี่ม้าไปที่สวนข้างๆบ้านของเขานะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เขาเห็นใครทำต้นไม้ไฟไหม้เนี่ย เขาจะรู้สึกแย่มาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบปลูกต้นไม้มาก ไฟไหม้เหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากพวกคนที่ชอบสูบบุหรี่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาเกิดมาจากเด็กๆที่มาตั้งแคมป์แล้วก็ ไม่ได้ดูแลรักษาให้ดีนะคะบางครั้งเนี่ยเขาก็ถึงจะต้องจำเป็นจะต้องเรียกพนักงานดับเพลิงเข้ามาช่วยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีป้ายบอกอยู่ที่สวนนะคะว่าถ้าใครทำให้เกิดไฟไหม้จะถูกปรับหรือไม่ก็จำคุกแต่ว่าป้ายพวกเนี้ยมันก็อยู่ในตำแหน่งที่มองไม่ค่อยจะเห็นหรอกมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครมาสนใจนะคะส่วนคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยก็เป็นตำรวจที่ขี่ม้าไปมาซึ่งคนเหล่านี้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลไฟในสวนนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้สวนเนี่ยเกิดไฟไหม้อยู่บ่อยครั้งเขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยเขาไปรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยมันเกิดไฟไหม้ในสวนนะแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเรียกพนักงานดับเพลิงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะคะแล้วก็บอกกับเขาว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องรับผิดชอบนี่มันไม่ใช่ธุระของเขาหลังจากนั้นนะคะเวลาที่คุณเดลคาร์เนกีเนี่ยเขาขี่ม้าไปที่สวนเนี่ยเขาก็จะต้องดูแลสวนราวกับว่ามันเป็นของเขาเองเลยนะคะเขาบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยที่เขาเคยเห็นเด็กๆมาตั้งแคมป์ในสวนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกต่อต้านเพราะว่าเขารู้ดีว่าเด็กเหล่านี้แหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในสวนบ่อยครั้งนะคะสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าผมไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของเด็กๆนั่นเป็นวิธีที่ไม่ฉลาดผมเคร่งเครียดกับพวกเขามากจนเกินไปและต้องการให้พวกเขาดับไฟหรือไม่ก็ขู่พวกเขาว่าถ้าเกิดไฟไหม้จะต้องถูกจำคุกที่ผมทำอย่างนั้นไปทั้งหมดเพราะผมอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกของพวกเขาในตอนนั้นเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยพวกเด็กๆก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรแต่เขาก็รู้ว่าเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้พอใจพอเขาเดินจากมาแล้วเนี่ยพวกเด็กๆก็เริ่มจุดไฟขึ้นใหม่แล้วก็ยิ่งพยายามทำให้มันเกิดไฟไหม้ป่าอีกด้วยเขาบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าวิธีที่เขาเคยใช้เนี่ยมันไม่ได้ผลเขาก็เลยต้องเรียนรู้เพื่อหาวิธีใหม่เขาพยายามที่จะคิดว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกยังไงและหาวิธีแก้ไขปัญหาแล้วเขาก็เลยเลิกที่จะออกคำสั่งกับเด็กเหล่านั้นเวลาที่เขาเห็นเด็กเหล่านั้นเนี่ยเขาจะพูดว่าสวัสดีเด็กๆมาเที่ยวกันสนุกไหมเตรียมอะไรมาตั้งแคมป์กันบ้างตอนที่อายุเท่าพวกหนูฉันก็ชอบมาตั้งแคมป์เหมือนกันแต่พวกหนูจะต้องระวังหน่อยนะก่อไฟในสวนมันอันตรายฉันรู้ว่าหนูเป็นเด็กดีหนูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกเด็กๆคนอื่นอาจจะไม่ดีเหมือนกับหนูเลยและอย่าลืมดับไฟก่อนที่จะออกกลับบ้านด้วยนะเพราะว่ามันมีใบไม้แห้งๆอยู่เยอะเราจะต้องช่วยกันระมัดระวังฉันไม่อยากให้หนูไม่มีความสุขฉันอยากให้พวกหนูทุกคนเที่ยวกันอย่างสนุกสนานก่อนที่จะกลับบ้านก็อย่าลืมเอาทรายโรยไปที่กองไฟด้วยล่ะจะได้ไม่เป็นอันตรายดีไหมโอเคขอบคุณมากสำหรับการให้ความร่วมมือขอให้สนุกนะเขาบอกว่าวิธีนี้กลับใช้ได้ผลกับเด็กๆแฮะแล้วมันก็ทำให้เด็กๆเนี่ยชอบคุยกับเขามากขึ้นด้วยเด็กๆไม่ต่อต้านแล้วก็ไม่บ่นแล้วก็ไม่แสดงอาการไม่พอใจรวมถึงไม่พยายามก่อไฟอีกแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับให้พวกเด็กๆทำในสิ่งที่เด็กๆไม่ได้อยากทำเขารักษาหน้าพวกเด็กๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เด็กๆพึงพอใจเพราะว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยรู้ดีว่า คุณเดลคาร์เนกีเนี่ยคิดถึงจิตใจพวกเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้สรุปเอาไว้ว่าเวลาที่คุณอยากจะขอให้ใครทำอะไรให้ คุณควรที่จะหลับตาและคิดว่าถ้าคุณเป็นเขา คุณจะรู้สึกอย่างไร แล้วถามตัวเองว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาทำตัวแบบนั้น ใช่แล้วมันอาจจะทำให้คุณเสียเวลา แต่ว่ามันจะทำให้คุณสร้างมิตรภาพได้ดีมากขึ้น มากกว่าการทะเลาะกับผู้อื่น และก็ไม่ต้องเจอกับบรรยากาศที่อึดอัด เขาบอกว่าเดวิดเนี่ยจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเขาพูดว่าก่อนที่คุณจะพบกับใครสักคน ผมขอแนะนำให้ใช้เวลา 2 ชั่วโมงอยู่หน้าออฟฟิศของเขา คิดว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรกับปฏิกิริยาตอนพบกันครั้งแรกแล้วค่อยเข้าไป หลังจากที่คุณได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป ดังนั้นกฎข้อที่ 8 วิธีการทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณ คือคุณจะต้องคิดว่าถ้าคุณยืนอยู่ในตำแหน่งของคนคนนั้น คุณจะรู้สึกอย่างไร เป็นยังไงกันบ้างคะ กวางเชื่อว่าบทนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราหรือแม้กระทั่งชีวิตการทำงานเนาะหรือชีวิตความรักความสัมพันธ์เองก็ได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้แนวคิดดีๆไปปรับใช้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ